สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคลิปนี้ก็มาถึงถนนคอนกรีตกันสักที นะไปดูกันว่าเส้นทางจะฮาร์ดโหดขนาดไหน MU-X เราไหวหรือเปล่านะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ
อืม
นี่ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ในบอดี้ MU-X นะ ไหวหรือเปล่า เขาน่าจะรีบแหละให้เขาไปก่อนไหม
ก็เปิดไฟเลี้ยวสิไม่มีรถข้างหน้า
เขาจี้ซะเลยนี่บนนี้เขาใช้รีโว
อ่านั้นคูดรถนะ
เส้นทาง
นี่เลยเป็นหนึ่งของมันใหญ่ต้องมันจะกี่ตันนี่มัน
ไอ้ลุง วันนี้เขารีบนะคนพื้นที่รีบเราก็ไม่ว่ากันเพราะเราไม่ค่อยชัด นี่หน้าลุงเมื่อวานนี่เลย นี่เส้นทางที่ผมใช้โหมดดีดีด็อกนะดีไดหรือเปล่าแล้วแต่ นี่ก็ขึ้นไหวเห็นไหมนี่เลี้ยงรอบไปไหมไม่เหนื่อยนะไม่ได้ต้องกดลึกเหมือนที่ใครเขาว่าหรือว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือเปล่าผมไม่รู้
นี่ ป้ายแดงยังมี
นี่เนินชันๆแบบต่อเนื่องนี่เลี้ยงรอบไว้ สองพัน
อะไรไหม
ไปได้นะ
ทำไมต้อง
แต่ว่าเท้าเนี่ยต้องแตะคันเร่งให้เสมอเสมอกันนะ
วัดแต่ว่าไม่
มันมันมันนั่น
จ้า
แล้วพวกมาออกทางนี้ได้มั้ย
เมนก่อน
นี่
แล้วนี่ไงมันมาทางเดิมไหมอ่ะ
อ๋อวัดแต่ว่า
อืม
นั่นแหละถึงเมนนะ
อืม
นี่เห็นไหม
เราเลี้ยวไปนู่นเราตัดตรงตรงไปนี่นะเดี๋ยว
ไหวเห็นไหม หนึ่งจุดเก้าไหวนะอย่าคิดไปเองอย่ามโนไปเยอะนะว่ามันขึ้นเขาขึ้นควนแล้วไม่ไหว คุณแค่ เล่น การเร่งให้เป็นก็เพียงพอนี่ก็คือวัด
ว่าบ้านลุงไหนแต่นี่นุยา เล่นแต่วัดนี่
ด้วยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะ แล้วก็ที่ชันที่ควรแบบนี้นะพยายามรักษาระยะห่างไว้เยอะๆนะ กันเหนียวเดียว แต่แปลกนะมันเป็นบางจังหวะที่เกียร์อัตโนมัติของ MU-X เนี่ย นี่พอเราปล่อยมันก็มันก็จะรอบหล่นเลยเหมือนกับเราเข้าเกียร์ว่างแล้วลงควน ลงเขาแม่งควนนะงงอีก นู่นฝั่งนู่น
วิวดีดีทุกคน
น้องๆเชียงใหม่
อือหือมันแจ่มเลยจ้า
นี่เลยก็ปล่อยเป็นทางทางเป็นทาง
ต้องสวนเรียนเป็นไหมเนาะ ขึ้นมาตัดหญ้าปื้อวะ
นั่นน่ะทาง
เครื่องเครื่องพาย เครื่องวีเครื่องวี
วีกลิ้งไปพลัดใต้ควรไว้เรา
ขนมมาขนมเนาะ
อืม
นี่เดิมๆทุกอย่างนะไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยอัปเกรดแต่โช้คอัพอย่างเดียว นะครับ แทนแคทก็ไม่ได้ใช้นะ
เราก็ไปเอ็นได้แล้วทุกคน
น้ำมันก็เบอร์ติดจากศูนย์เลยยังไม่เปลี่ยนเลย หมื่นโลแล้วนี่ยังไม่ ไม่ได้ถ่ายมันเครื่องเลยนะรถกี่เดือนเองอะ เดือนเดียว
รถสองเดือนแล้วสองเดือนแล้วนะยะนะ
เดือนกว่าๆเออเกือบสองเดือนหมื่นโลคุณคิดดูไอ้ยะ
ยี่แปดเดือนเดือนกุมภา
ขับกันแบบบ้าพลังเลยนะนี่ นี่ก็คือเป็นรถแบบใช้งานแบบปกติทั่วไปเลยนะใช้ใช้เที่ยวใช้เยอะ
ไม่ได้ซื้อมาจอดนะคะ
ไอ้ยะ นะใช้เที่ยวโดยเฉพาะเนี่ยคันนี้น่าจะทะลุแสนโลนะผมมองว่า
นี่ที่
ปีนี้ใช่ไหม
ฮะ
ปีนี้ใช่ไหม
ดูที่
ปีนี้ไม่แน่ปลายปีนะ
นี่ต้องลองผัดแรงกับมันดูด้วยนะ
อืมตาลมเลยมั้ย
สายเที่ยว ประหยัดน้ำมันไหมก็ดีนะนี่อัด
ลมหัวเข้าไปแล้ว
เติมน้ำมันเต็มถังจาก
มันดู
จากเออขนอมนะไปวิภาวดีนี่
นี่มันโทมๆ
ไปวิภาวดีเสร็จแล้วก็มาที่ไชยาเนี่ยร้อยกว่าโลนะน้ำมันก็ลดประมาณสองขีด
เข้ากับเราเองเหรอ
เออ ไม่ไกลนะ
อืมไม่ไกล
แต่เส้นทางทำไมทำให้เราดูเหมือนไกล
เราไม่เคยมา
นะมันลัดเลาะเลาะเขามันก็เลยดูเหมือนไกลเหมือนน่ากลัว แต่ร้อยกว่าโลเองนะ เอ่อขนอมไปวิภาวดีมาไชยานี่กลับไปไชยา แล้วก็
ขับลงไปชยา
ขึ้นวิภาวดีแล้วก็ไปขนอมดูเรียกกี่โล ไอ้นี่ร้อยกว่าโลนะที่ตั้งมาเออ ไม่ไกลเลยไม่ไกลนะ ในหัวบอกไม่ต้องพูด
เราดู เราดูเหมือนไกล
ใช่ นี่เห็นไหมบางจังหวะมันจะไม่หน่วงให้เราลองใช้โหมดธรรมดาดูดินี่มันอยู่ที่เกียร์สาม ถ้าเกียร์สามเอ่อบวกบวกข้างบนลบนี่ต้องดูก่อนลืมนี่ใช้สอง อ๋อใช้โหมด เอ็ม จะหน่วงให้นี่ หน่วงให้ ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าเรารู้จังหวะการเร่งนะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
ระวังมันเบรกแล้วนั่น
คิดคิดคิด
มันไม่เบรกว่ะ
มันเป็นความเร็วของมันนะ นู่
ไม่ควรดีๆนี่เอง
อืม เบื่อแล้วทะเลมาภูเขา แต่อย่าให้เบื่อเราก็แล้วกันนะครับเนี่ย
อือหือถุย
ไอ้ยา
อืมของ
ไอ้ส่งรูปเข้าส่วนมากเหมือนเหมือนขอแม่ป่าป้ามไปอะเป็นนั่นอยู่ไปแบบนี้ไหม
อืม
เป็นห้วยร้องห้วยข้างล่าง
นี่ขึ้นทางชันต่อเนื่อง
รถโลเวียนนะที่เอ็นเอ็นแบบนี้นะ
อืม
อ๋อ
ลัดลัด
น่าจะขับขึ้นไปบนนั้นแล้วถ่ายถ่ายหน้าปกจากรูปเลย
บอยลึกกว่าเดิม
สุดยอดครับสุดยอด วิ่งตามสันเขาเลยเนี่ย นี่คือให้ดูสองข้างทางไอ้ยันลังกะ โคตรโหดนะสำหรับผมเนี่ยโหดแล้วนะไม่เคยเจอแบบนี้
บอกผมมันเด็กในเมือง
ผมมันเด็ก ในบ้านเราเด็กในอ๋อไม่ใช่ เราแล้วตอนนี้ขึ้นทางชันต่อเนื่องนะ หนึ่งจุดเก้า มาลุยกันนะ ถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้โหมด เอ็ม ก็ได้นี่โหมด เอ็ม มันอยู่ที่เกียร์สามใช่ไหมเราก็ลดมาเป็นเกียร์สอง นี่แล้วก็ค้างไว้ นี่มันก็ไปได้เนี่ยเลี้ยงไว้ประมาณนี้ หนึ่งจุดเก้า generation ที่สองนะไอ้พวกตระกูล All New ทั้งหลายนะ All New ยี่สิบนะ นี่มันก็มีแรงเห็นไหม อืมนี่ต่อเนื่องนะนี่คุณคิดดู แล้วเราก็ไม่ต้องไปรีบนะมันไปของมันเองนะมันขึ้นไหวนะนี่อย่าไปกระแทกแดกดันมันมากนี่ ก็ได้ มีแรงนะมีแรงสัมภาระเพียบนะข้างหลัง
อู้อื้อไม่เลย
แต่ถ้าจะสามพันเนี่ยมันก็เหยียบไปเลยนะเช็ค นี่
อืม
ไปได้
<coughs>
ต่อเนื่องขึ้นเขาต่อเนื่อง จะมีโอกาสไปเขาศูนย์ดี รัดเข็มขัด
เขาสู้เซตไปเลยกันน่าจะเจอพวกนี้กันมา
เขาศูนย์ขึ้นสบายเลยนะนี่นี่ไอ้ยาลังกะนี่ลงทางชัน ต่อเนื่องมาเส้นนี้ สบายสบายนะ ต้องปรับนะต้องปรับนะใครซื้อ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยต้องปรับ
นี่บอกว่าแต่ว่าไงมาแต่เก่งเรียนต้องมาบอกทางเราว่าไหม
ผมมองว่าขึ้นได้ทุกดอยขึ้นได้ทุก ทุกภูแหละ นะ นี่เราเริ่มชำนาญแล้วนะนี่เหมือนเขาให้เราซ้อมซ้อมให้คุณกินกับรถเดี๋ยวจะไปเอ่อ ทับเบิก ปลายปีนะลองดูนะทับเบิก
ลุง
เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ป้ากับลุงออกไปเหมือนนะประเดี๋ยว
นะทับเบิกทีนะครับดูที่ว่า หนึ่งจุดเก้า นะ โจมตีกันซะเหลือเกิน หนึ่งจุดเก้า พันนั่นพันนี่ เป็นไงในหัวเขาบอกว่า หนึ่งจุดเก้า มันไม่แรง คอมเมนต์ได้นะในหัว
No comment
ในหัวบอกไม่แรงพ่อมึง <laughs> มันอยู่ที่คนขับมันอยู่ที่หลังพวงมาลัย นะ เอาหน่วงไว้หน่วงไว้วันนี้ดึงหน่วงให้ไปนี่ดูเมื่อกี้ดูแหหน้าจอถ่ายแบบหน้าบุกมากเลยเลยนะ
บ้านหลังนั้นเหรอ
แบบ
ในแก้วทางที่กระพอละ
กี่นาทีอะจูเวอร์
เจ็ดนาที
เอ้าแกเลี้ยวไปไหนนู่น
<coughs> นั่นนะเลี้ยวไปทางนั้นนะ
แกจะพาไป บ้านแกเหรอไปได้เหรอทางนั้น
ไม่อีทางเนี่ย
ไปได้
แสดงว่าแกมาทางนี้ ตอนผมมาเนี่ยมาทางขวาเออขวานะครับนี่ตอนกลับกลับทางซ้าย อืม
ไม่ได้ส่งทางเดี๋ยว
นี่อ่ะบ้าน บ้านหลังนี้มาไหมบ้านปะปอเติ้ลนะ
น่าจะไปรู้หินพัดได้ไหมนะ หินพัดนี่อยู่อำเภอไร
คีรัต
เห็นพวกกันดีนะ
โอเคดีนะคนละเรื่องกันแล้ว
บ้านหลังนี้มาไหมบ้านป้าเลยเชียวนะ
โอ้นี่ลงทางชันต่อเนื่องใช้โหมด เอ็ม ช่วย
นี่แต่ว่าทางจันทร์ปะนะ
บวก
นี่เขาเขานี่แค่ไม่หาลงกัน
นี่
ทางจันทร์ยังลง
อ๋อ
มาเลย
วิธีการลงเขาก็แตะเบรกแตะปล่อย แตะปล่อยถ้ายาวแบบยาวๆแบบถ้าเบรกนี่ต้องแตะแตะให้กดให้หนักกดให้หัวทิ่มมาเลยแล้วก็ปล่อย นะเพราะว่า เดี๋ยวเบรกมันร้อน
มาถึงทุ่งเลยหนู
เบรกไม่ได้นะ
ทางที่หนู
เอา เอาจะไปแข่งกันนะเด็กๆโอ้นี่
ปรับอยู่พื้นข้างล่างมันเลยสิ
รับแล้ว
โอ้นี่ถ้าขึ้นแบบ
เออกลับรับเร็วย่า
กอดเลยกอด
เอา
จูนก็น้องจูนก็น้องนี่เนี่ยน้องนี่นะ
เอาหม้อได้ร้อยน้อยเนี่ย
จูนเอาหมอนมันจุกมาในรูนี่จ้ะคนข้างบนนะแม่ดึงเตียงเข้ามาที่แม่
ใครใครไม่หันลงทางเนี่ยแม่
ได้นะ
แม่ดับไปที่เถอะ
น้องเอาน้องช้างไว้
เอาหมอน
โอ้ลงแบบต่อเนื่อง
อ๋อ เล่นลูกมอนก็ให้น้อง
นี่ทางนี้โคตรชันนะแบบขึ้นต่อเนื่องลงต่อเนื่องเลยนั่นเนี่ยถ้าขึ้น
จูนเดี๋ยวมอนน้องช้างเอา
พื้น
มาทางนี้นะ
ให้น้องพิงเอาน้องช้างเอานะ
ที่ลงตามมันนี่
หยอกน้องช้างเอาให้น้องพิงตรงนู้นยาวเลยหยอกหัวน้องให้ก่อน
แต่ว่าหนึ่งจุดเก้าเราแรงอยู่แล้วนะกำลังไม่ตก
โอ้น้อยน้องกอด
จงไหมนะจูจงหรือจู
อืม
โอ้โห
เกียร์ดีจ้ะเว้ย
อะไรไม่ได้ฉันจะ
เก้ากว่าสิบละ
ไม่สิ
อู้เออไม่หนันนี่
นี่ดู เออสุดยอดเลย เราเนี่ยเป็นชาวสวนเหมือนกันนะแต่ทำสวนพื้นที่ราบ ชันแบบนี้น้อยมากนะที่จะได้สัมผัส
เออนอนแบบนั้นแหละ
น้อยน้อย
หลับเลยยะ คุณกลับกลับเลย
อืม
ได้แต่อย่าดังเลยคุณ
อาบน้ำแต่
ไม่
ก็นั่ง
สบายสบาย
รอบเช้า
นะ สำหรับมือใหม่นะที่จะซื้อแบบคนที่ผมเข้าใจนะคนคนที่แบบ ขับรถเก๋งซิตี้ ขับรถเล็กๆแล้วก็อัปเกรดตัวเองเป็น MU-X นะแต่เลือก หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้เนี่ยมันก็ต้องปรับนิดหนึ่งบางทีว่าเอ้ยทำไมรถเก๋งมันแรงกว่ามันพุ่งกว่า มันรวดเร็วกว่านะมันก็ต้องทำใจนะเพราะว่า ตัวมันใหญ่เครื่องมันแรงนะแต่เขาเขาเขาทำให้มันมันไม่แรงนะ เครื่องเดิมๆเครื่องที่ว่าปลดล็อกต่างๆหมดเนี่ยผมมองน่าจะแรงใช้ได้นะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย แต่เขาเพื่อเพื่อภาษีเพื่ออะไรเนี่ยเขาก็ต้องลดเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดก็สามร้อยแปดสิบ เอ้ยสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ ถ้าอยากแรงเนี่ยผมมองว่าแทนแคทสักใบนะเดี๋ยวรู้ นี่กะว่าจะใส่แทนแคทนะเดี๋ยวมีโอกาสจะใส่แทนแคทดูนะว่ามันจะขับดีขึ้นไหมนะไม่แพงนะพันกว่าบาทนี่บอกไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อ
ไอ้โตบ้าน
คนที่เปลี่ยนจ่ายให้ <laughs> เปลี่ยนแทนแคทเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ห้าสิบเอ้ย ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เนี่ยก็ขับดีผมบอกว่าขับดีกว่าเดิมเยอะแล้วแหละ ไหลลื่นไม่เหนื่อย โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะและไม่ต้องแบบเออคอมเมนต์แบบเออรถถีบบ้านกูก็ขึ้นได้รถเวฟก็ขึ้นได้เออเข้าใจแหละมึงเก่งนะนะ รถเวฟก็ขึ้นได้พี่เออกูเข้าใจนะแต่คนอื่นคนเขาไม่ได้เก่งเหมือนพวกมึงมึงนะ
หนูนั่งคอยเธออยู่ที่สมิลา
อืม
บางคนเขาก็ต้องหาข้อมูลนะว่าเขาเนี่ยไม่เคยขับทางแบบนี้นะเขามีเครื่องยนต์แบบนี้มีเกียร์ออโต้แบบนี้ นะเขาก็ต้องฝึกต้องดูนะเขาไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดไม่ได้เก่งเหมือนพวกมึงอะเอาง่าย
โอเคเออเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
เป็นน้อยแล้ว
เจอกันใหม่นี่สวนทุเรียนงดงามมากนี่น่าจะเป็นเรียนพันธุ์ใหม่ นะไม่ได้เรียนดั้งเดิมมันจะมีเรียนสองแบบนะทุเรียนแบบ โบราณใช่ไหมโจเบอร์ทุเรียนเก่าต้นใหญ่ๆไปเลย
โอเคโอเค
ในนี้ทุเรียน นั้น
โอเคละ
โอเคประมาณนี้เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
มา ลงมัน